หนึ่ง กินข้าวเช้าที่
วันนี้อาหารเต็มเลยเนาะวันนี้อาหารเต็มเลย
วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ
เออ
นะเรื่องราวดีๆที่จะ
มี ไอศครีม
นำมาสู่นักเรียนโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งกันนะคะชั้นอดทนนิดนึงป.1
ไอศครีมอีก ฟังครู
ป .6 ไม่คุย
ฟังครูก่อนฟังครูก่อน
ที่ป.6 ขึ้นป.5 คุณผู้ชมพร้อมแล้วนะ คะ ในวันนี้นักเรียนคงจะทราบข่าวแล้วเนาะว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของ
เงียบเงียบเงียบ
การศึกษาของนักเรียนโรงเรียนบ้าน
เงียบ
สายโทหนึ่งนะคะมองเห็นความสำคัญของการศึกษามองเห็น นะคะถึงอุปสรรคปัญหา สภาพของครอบครัวนักเรียนของผู้ปกครองนะคะ ที่แต่ละครอบครัวก็มีสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจทางสังคมรายได้ก็น้อย มีฐานะที่ยากจนนะค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ด้วยความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะวันนี้ท่านจะนำเงินทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งมามอบให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งของเรานักเรียนดีใจไหมคะ เด็กๆดีใจไหม
อย่างเงี้ยห้อยเลย
เด็กๆดีใจนอกจากมีทุนการศึกษา
เฮ้ยนั่งนั่งเรียบร้อยหน่อยอ่ะ
ที่จะมามอบให้เพื่อเป็นการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนความทุกข์ยากของผู้ปกครองแล้วท่านยัง
อืม
ใจดีเมตตาใจไหมคะ ดีใจนะคะถ้าเห็นไอศครีมของคู่เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้
อืม
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะคะเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีที่จะมามอบทุนการศึกษาให้กับพวกเราเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
อืม
ค่ะในลำดับแรกขออนุญาต
สวัสดีครับ
เชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีได้แนะนำตัวก่อนนะคะ ค่ะ ขออนุญาตได้แนะนำตัวกับ ท่านคณะครูและก็เด็กๆค่ะเชิญค่ะ
อืม อืม
ก็ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับสวัสดีคณะ คุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินไอติมยัง กินข้าวก่อนใช่ไหม กินข้าวก่อนถึงกินไอติมใช่ไหมครับวันนี้ก็ คุณครูนะครับก็มาจากนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่จะได้เอาไอติมเอาขนมนะฮะ มาเลี้ยงนะครับเป็นไอติมเนาะแล้วก็มามอบทุนการศึกษาให้สำหรับพวกเรานะครับ เรียกคุณครูนิดก็ได้นะครับกับพี่หมิวนะครับสาเหตุที่ได้มาที่นี่เพราะว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับตามท่านผอ.มิตรมานะครับก็เป็นลูกศิษย์ผอ.ตั้งแต่อยู่ม.1 จนถึงม.6 นะครับก็คุยกันเรื่อยมานะครับแล้วก็ผอ.เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้ว่าเดี๋ยวในฐานะที่เดี๋ยวไปเยี่ยมผอ.สักหน่อยนะฮะก็เลยเข้ามาพร้อมกับไอติมแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีทุนการศึกษามามอบให้ด้วยสำหรับพวกเราที่เรียนเก่งแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะและฟังนะ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้งครึ่ง
อืม
ทำยังไงฟังนะถ้าพวกเราตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีปีต่อๆไปคุณครูอาจจะมาอีกนะครับอยากให้มาไหม โอ้เสียงเบาจังเลยอ่ะคงไม่มาแล้วอยากให้มาไหมเอ่ย นี่นะถ้าอยากให้มาอีกตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม